สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางลาวพัฒนาได้พี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาของวันจันทร์ที่แปดกันยาพี่น้อง นะครับ ลาวพัฒนาของเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์เลยพี่น้องเด้อนะครับงวดที่ผ่านมา ก็เฮ็ดให้พี่น้องดีใจนิดๆมีความสุขหน่อยๆพี่น้องไปบ่ฮอดแปดเจ็ดเจ็ดแปดพี่น้อง นะครับหาก็ไปบ่ฮอดหาเจ็ดพี่น้องนะครับรู้สึกว่าสิเข้าลูดเป็นส่วนหลายพี่น้องนะครับเนาะก็ยังดีพี่น้องก็สุดยอดอยู่แนวทางก็เข้ามาเรื่อยๆพี่น้องยังบ่หลุดเลยนะครับถ้าหลุดคือหายบ่มีจักโตพี่น้องอันนี้มีหลุดอยู่เด้อพี่น้องเด้อ วันที่แปดกันยาพี่น้องนะครับเนาะ วัน ที่ แปดกยพี่น้อง สองห้า หกแปด นะครับ ลาวพัฒนา รัฐบาลไทยพี่น้องพ่อใจดีสิได้ออกไปอัดชิป กับอาจารย์ดังๆเด้อพี่น้องเด้อคอยชมคอยติดตามเด้อ ที่เพิ่นถือกันหลายๆนะครับพ่อใจดีสิ ไปเอาแนวทางน้ำเพิ่นนะลงคลิปให้เบิ่งพี่น้อง ลงคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งว่ามีไผแน่นะพี่น้องเนาะที่เพิ่นให้แม่นๆแน่นะครับไว้ใจได้นะครับเนาะ ลาวพัฒนาพ่อใจดีชุดเต็ม นะครับสำหรับรัฐบาลไทยนะครับเนาะพ่อใจดีสิออกไป ถ่ายคลิป ส่งให้พี่ให้น้องเอามาพิจารณากันนะครับสำหรับแนวทางดีๆเด่นๆแต่ละสำนักพี่น้องแต่ละครูบาอาจารย์พี่น้องเพิ่นสิให้ตัวใดนะครับเนาะหามันแม่น แต่ว่าก็แม่นนะพี่น้องมีคนติดตามเพิ่นคือกัน นะครับ บ่ว่าจะบ่แม่นแม่นอีหลีแหละพี่น้องนะครับเนาะ สำหรับแนวทางแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์พ่อใจดีที่ถ่ายคลิปลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อ นะครับ ลาวพัฒนาชุดเต็มพ่อใจดีวิ่งบนล่างพี่น้อง วิ่ง บน ล่าง วันอังคารพ่อใจดีสิเริ่มไปถ่ายคลิปรัฐบาลไทยพี่น้อง ไปทุกทิศทั่วสารทิศที่มีอาจารย์ดังๆพ่อใจดีสิลงคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง เอาไว้เป็น อ่า ยาใจ พี่น้องนะครับเขามักบ่มักอยู่กับพี่กับน้องแต่สิลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับอย่าลืมติดตามกันนะครับเขาดุดอยู่กับเพิ่นเท่านั้นพี่น้อง วิ่งบนล่างพี่น้อง พ่อใจดีวิ่งบนล่าง สี่ หก สี่กับหกพี่น้องนี่ของพ่อใจดีนะ พ่อใจดีสี่กับหกพี่น้องนี่คือแนวทางนะครับ นี่คือแนวทางนะครับของพ่อใจดีเด้อพี่น้อง นะครับอยู่กับพี่กับน้องเด้อ ชอบไม่ชอบ นะครับ อยู่กับพี่กับน้องกันแล้วกันนะครับพ่อใจดีกะ เอานำเสนอได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องนะครับเนาะ อยู่กับพี่กับน้องมักหรือบ่มักนะครับ มักกระจัดพี่น้องขัดกระพานนะครับบ่มีผู้ใดบังคับเด้อ อยู่กับพี่กับน้องสิพิจารณากันเอาเอง นะครับพ่อใจดีก็เฮ็ดให้พี่น้องได้ เบิ่งได้พิสูจน์กันแล้วนะครับเนาะก่อนสิไปจับคู่พี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งย้อนหลังกัน นะครับมาดูย้อนหลัง อ่างวดออกวันที่ห้างวดที่ผ่านมาพี่น้อง นะครับ วันที่ห้างวดที่ผ่านมาเป็นอย่างไรสำหรับแนวทางเจ็ดสำนักเนาะเข้า จากอาจารย์ลุกจากอาจารย์พี่น้อง นะครับ แนวทางวันที่แปดลาวพัฒนาพี่น้อง รัฐบาลไทย พ่อใจดีสิไปนำเสนอให้พี่ให้น้องอยู่เด้อ สิออกไปทำ คลิปส่งให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอยู่เด้อ อดเอาอดใจรอพี่น้องนะครับวันอังคาร เริ่มวันอังคารนะครับ สิไปหาอาจารย์เก่งๆเข้าทั้งช่องกันพี่น้อง นะครับ พี่น้องครับวันที่แปดกันยาสองห้าหกแปดพี่น้องนะครับเนาะลาวพัฒนาพ่อใจดีพี่น้อง อ่ะมาเบิ่งย้อนหลังกัน ย้อนหลังกันนิดนึงพี่น้อง วันที่ห้ากันยาสองห้าหกแปดลาวพัฒนาชุดเต็มพ่อใจดีวิ่งบนล่างสองกับแปดพี่น้องจับคู่สองห้าสองเจ็ดสองแปดสองเก้าแปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่แนวทางออกอย่างพี่น้อง ออกอย่างวะตี แปดเจ็ด กับเจ็ดห้าพี่น้องเข่า แต่ตัว วิ่งพี่น้อง นะครับเข่าแต่ตัววิ่งเด้อ เขาคือเขาลุดคือลุดพี่น้องพ่อใจดีเป็นอย่างนั้น นะครับอย่างใดก็ฝากพี่ฝากน้องไว้น้ำแน่กันแล้วกันพี่น้องอย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อเอาพี่น้องมาเบิ่งการจับคู่พี่น้องจับคู่นะครับ จับคู่ นะครับมีอย่างแน่ ของพ่อใจดีนะครับ สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง งวดนี้มั่นใจที่สุดพี่น้องฟันได้เลยลูดได้เลยลูดสี่ สี่อยากให้สี่เม็ดเดียวเลยพี่น้องนะครับ ถ้ามั่นใจเชื่อใจพ่อใจดีลองลูดสี่บ้างเลยพี่น้องเด้อเม็ดเดียวไม่ต้องสนใจตัวอื่น นะครับบ่ต้องสนใจตัวอื่น นะครับสำหรับแนวทาง พ่อใจดีชอบสี่ที่สุดพี่น้องนะครับนะ ชุดที่สอง มักสี่แห้งแห้งพี่น้องเลย นะครับ ศูนย์หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง ผู้ใดมีทุนพี่น้อง จัดหนักๆเนี่ยเถอะพี่น้องเอ้ย จะมันซีนี่เจ็ดจังได้กะสีพี่น้องนะครับสูตรได้ก็ได้ นะครับจังใดก็ฝากพี่ฝากน้องไว้แม่ก็ได้ก็แล้วกันพี่น้องสีครับสีสีสีนะครับ มักแห้ง แต่แต่พี่แต่น้องสิว่าจังใดต่อว่ามักแห้ง มักแห้งชอบมาก ชอบมากพี่น้องชอบมากชอบสีมาก นะครับ นะครับ เฮ้ยพี่น้องเอ้ยมามักซีแท้นะครับ เอาพี่น้องวันที่แปดกันยายนสองห้าหกแปดลาวพัฒนาชุดเต็มพ่อใจดีวิ่งบนล่างสี่กับหกด้วยพี่น้องเด้อ จับคู่สองตัวสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสองและหกสามพี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอแล้วแหละพี่น้องอย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีนำแน่กันแล้วกันพี่น้องให้กำลังใจพ่อใจดีเด้อ สำหรับคลิปนี้พี่น้องถ้าผู้ใดกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีขอให้โชคดีมีชัย ร่ำรวยสุผู้สุคนพี่น้อง ความเจ็บอย่าได้ความไข้ก็อย่าให้มีมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้พี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ